Bonjour Bonjour
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมคอลเลกชันในช่วงเทศกาลโนแอลหรือวันคริสต์มาสนะคะ หรือช่วงฮาโลวีนนะคะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆ
ในทุกๆปีนะคะเพื่อนๆ แต่ละห้างเขาจะมีการจัดคอลเลกชันต่างๆ ก่อนถึงวันฮาโลวีนและก่อนถึงวันคริสต์มาสเพื่อให้เราได้ชม
เพื่อ
และนำไปประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสของเรานั่นเอง ก่อนหน้านี้คุณยายก็ชอบจัดตกแต่งต้นคริสต์มาสเหมือนกันค่ะ แต่หลังจากที่น้องแมวมาอยู่ด้วย เราสองตายายก็เลยต้องล้มเลิกกิจการไปเลยค่ะ ได้แต่ชมในทุกๆปีนะคะ เขาจะนำของออกมาขายคอลเลกชันต่างๆ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆมีทั้งไฟนะคะให้ประดับตกแต่ง
มี
มีตุ๊กตานะคะ ต่างๆน่ารักมากมาย คุณยายมาชมแล้วรู้สึกสวยงามมาก ชอบมากๆเลยค่ะ ประทับใจมาก ตุ๊กตาเขาก็ทำได้น่ารักมาก แต่ละตัวก็ไม่แพงมากมายนะคะเพื่อนๆ บ้านไหนที่มีต้นคริสต์มาสต้นใหญ่นะคะ ก็คงได้จัดได้อย่างสนุกสนานมากมายเลยค่ะ เพราะเขาจะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้เลือกชมเลือกซื้อไปจัดนะคะ แต่ละปีแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลยค่ะ บ้านไหนที่ชอบไฟแสงสีนะคะ เขาก็มีให้อีกนะคะเพื่อนๆ แต่ละปีก็สนุกสนานกันไปค่ะ ช่วงนี้จะเป็นการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ตระเวนซื้อของขวัญของฝากค่ะเพื่อนๆ เด็กน้อยที่เกิดเมืองนี้จะโชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะพอถึงวันคริสต์มาสจะได้รับของขวัญของฝากมากมายค่ะเพื่อนๆ และช็อกโกแลตของเมืองนี้ก็อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คุณยายดูจนเพลินเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ